ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษาของโรงเรียนวัดเขาพญาสังฆาราม เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา ทำให้เราต้องสูญเสียชีวิตของเด็กนักเรียนและคุณครู ทางช่องของเราขอแสดงความอาลัยมาณที่นี้ค่ะ ทำให้เรานึกถึงพระสูตรพระสูตรหนึ่งเรื่องความไม่ประมาทเป็นยอดแห่งกุศลธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ทรงตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า สัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีเท้ามีสองเท้ามีมากกว่าสองเท้าก็ดี มีรูปไม่มีรูปมีสัญญาไม่มีสัญญาสัญญาก็หาไม่ได้ไม่มีสัญญาก็หาไม่ได้มีประมาณเท่าใด ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะย่อมปรากฏว่าเลิศกว่าบรรดาสัตว์เหล่านั้น ภิกษุทั้งหลายกุศลธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่งบรรดามีกุศลธรรมทั้งหลายทั้งปวงนั้นมีความไม่ประมาทเป็นมูลมีความไม่ประมาทเป็นที่ประชุมลงมีความไม่ประมาทย่อมปรากฏว่าเลิศกว่าบรรดากุศลธรรมเหล่านั้นฉันใดก็ฉันนั้นข้อนี้เป็นสิ่งที่ภิกษุผู้ไม่ประมาทพึงหวังได้ก็คือเธอจักเจริญกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคมีองค์แปด